ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นของเราค่ำคืนนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านพงษ์ภาณุ เศวตรุนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เรียนถามท่านปลัดนะคะว่าในเรื่องของนโยบายนะคะการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราอะนะคะในขณะนี้นะเราดำเนินการนะในประเด็นใดแล้วก็ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะท่านคะ
ผมถือว่าเราประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมาดูจากสถิตินักท่องเที่ยวดูจากจำนวนเม็ดเงินที่นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เกินเป้าเกือบทุกด้านนะครับ แต่บนความสำเร็จอันนี้เนี่ยมันก็นำมาซึ่ง หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้อง มีนโยบายออกมาเพื่อ รับรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนที่มากขึ้นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ขยายคอขวด ที่อาจจะเป็น จุด อุปสรรคหลักในการ เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวในระยะต่อไปเนี่ยนะครับเช่นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่อาจจะมี จำนวนน้อยนะครับแล้วก็อาจจะมีสภาพทรุดโทรมลงไปนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจำเป็นต้องมีการลงทุน
อืม
จำนวนมหาศาลเพื่อปลดล็อกคอขวดเหล่านี้นะครับเราได้ใช้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติไปเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
จนอาจจะชำรุดทรุดโทรมลงไปนะครับ ผมคิดว่าระยะต่อไปจะต้องทำสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น man-made attraction คือสิ่งที่คนสร้างขึ้นมา
อืม ค่ะ
สร้าง สถานที่เที่ยวใหม่ๆขึ้นมานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวอย่างดิสนีย์แลนด์ เลโก้แลนด์ หรือเป็น Universal Studio อันนี้ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆ
ให้เป็นตัวอย่าง
ที่ประสบความสำเร็จในหลายประเทศขึ้นมานะครับผมคิดว่าเรา
ค่ะ
ทางการก็จะต้องสนับสนุนให้มีการลงทุนใน แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้นเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับให้เกิดขึ้นในช่วงต่อไปนะครับ
อืม ค่ะท่านปลัดคะที่บอกว่าอยาก สนับสนุนให้มีการลงทุนด้านการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเป็นนโยบายเป็นยุทธศาสตร์ของเราที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้มันมีสัญญาหรือมีฐานข้อมูลอะไรที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราควรมาในทิศทางด้านนี้คะท่านคะ
คือผมอยากจะให้คุณปุ๊กดูตัวเลขนักท่องเที่ยวของเราปีที่แล้วสามสิบล้านคนเนี่ย
ค่ะ
เราติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกที่มีนักท่องเที่ยวสูงที่สุดนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเราไปมอง การจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศในด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับซึ่งองค์กรต่างประเทศคือ World Economic Forum เป็นคนจัดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่อันดับที่สามสิบห้านะฮะซึ่งอันนี้มันแสดงว่า Demand กับ Supply ไม่ไม่ไม่สมดุลกัน Demand คือคนต้องการมาเที่ยวเมืองไทยเยอะแต่ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยอยู่
ค่ะ
สามสิบห้า ระดับ สามสิบห้า สิบ กับ สามสิบห้า ที่ต่างกันเยอะนะครับ
อืม
นั้นทำยังไงถึงจะสร้างความสมดุลระหว่าง Demand กับ Supply นะฮะสิ่งที่ผมพูดไปคือเรื่องการลงทุนในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งดูตัวเลขแล้วมันบอกชัดว่าเรา ลงทุนน้อยเกินไป
อืมค่ะ
ด้านการท่องเที่ยวนะครับ มันคิดเป็นเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนรวมของประเทศ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราลงทุนน้อยเกินไปนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็พยายามที่จะปลดล็อกในหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่เป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับอปทเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆมีหน้าที่ในการดูแลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการนำเงินสะสมของอปทเนี่ยมาใช้จ่ายทางด้านการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ขณะเดียวกันการลงทุนในภาคเอกชนก็จะกำลังมีการจัด ระบบ สิ่งจูงใจที่จะให้เอกชนเข้ามาลงทุนมากขึ้นนะครับ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ออกมาชัดเจน ซึ่งผมขอขออนุญาตอุบไปก่อน แต่รัฐบาล
ค่ะ
จะพยายามส่งเสริมให้มีการลงทุนทั้งภาคองค์กรส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
อืม
อันนี้เป็นนโยบายด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในด้านความปลอดภัยทีนี้ก็อยากจะเรียนคุณปุ๊กว่า ความปลอดภัย ในขณะนี้ก็ถือเป็นประเด็นสำคัญสูงสุดนะครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ ต่างๆขึ้นหลายที่นะครับ
ในต่างประเทศด้วยค่ะ
ประเทศไทยเราจริงๆเคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ราชประสงค์นะฮะ ขณะนี้ก็ทุกอย่างก็สงบ แล้วก็เราก็มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ผมคิดว่าเป็นที่น่าเชื่อถือได้ประเทศหนึ่งของโลกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับไอ้ความสามารถในการรักษาความปลอดภัยของประเทศไทยเนี่ย เมื่อดูการจัดอันดับของโลกแล้วมันก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นักนะฮะผมผมไม่อยากบอกตัวเลขมันมันไม่ไม่ค่อยน่าพอใจนะฮะผมเองก็พยายามเอ่อ เรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายตำรวจซึ่งเรามีตำรวจท่องเที่ยวอยู่อยู่กับเรานะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของทางด้านการคมนาการคมนาคมขนส่งนะฮะซึ่งก็จะต้องมีการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ หรือในสถานที่เที่ยวชายทะเลเนี่ย ซึ่งขณะนี้ก็ที่ผ่านมาอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวหลายหลายจุดนะครับ ก็พยายามที่จะบูรณาการหน่วยงานต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อ
ค่ะ อืม
จัดระบบรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับ ให้ให้ให้รัดกุมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเรียนถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการทำประกันใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องนี้นี่น่าจะช่วยได้เยอะไหมคะท่านคะ
ครับ ครับ ก็เรียนคุณปุ๊กว่าเรียนท่านผู้ชมว่าจริงๆเรา มี การจัดทำ คล้ายๆระบบประกันภัยแต่จริงไม่ใช่นะครับ เราเรียกว่ากองทุนช่วยเหลือและและเยียวยานักท่องเที่ยว
ค่ะ
ตอนเกิดเหตุราชประสงค์เนี่ยนะครับ เราก็ได้ใช้จ่ายเงินจากกองทุนนี้ไปเพื่อเยียวยานักท่องเที่ยว ไปจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะกองทุนเนี่ยมันรับความเสี่ยงไว้แต่ผู้เดียวก็คงอาจจะ เอ่อไม่เหมาะสมนะครับ แล้วระบบราชการอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่ามันก็มีความ
มีระเบียบของเขาอะนะ
ช้านะครับ มีระเบียบของมันอยู่นะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวกว่าจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยอาจจะกินเวลาเข้าไป สี่ห้า เดือน ซึ่งมันมันไม่ทันการนะครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็พยายามที่จะจัดระบบการประกันภัยนักท่องเที่ยวใหม่นะครับ
ค่ะ
เราได้ทำการหารือกับ ภาคธุรกิจประกันภัยของของเราเองเนี่ยนะครับ มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า มีความพร้อมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเพื่อ จัดทำระบบประกันภัยนักท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบใช้กลไกประกันภัยของภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แทนกลไกของภาครัฐ ซึ่งน่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ค่ะ โอ้น่าสนใจนะคะความคืบหน้าของเรื่องกองทุนตรงนี้นะคะจนระบบประกันภัยที่เราเตรียมจะจัดทำขึ้นเนี่ยมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะท่านปลัดคะ
ฮะ ก็พูดง่ายๆว่านักท่องเที่ยว สามสิบ ล้านคนต่อปีที่มาประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนจะได้รับความคุ้มครอง หัวละหนึ่งล้านบาทนะฮะ
อืม
เมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อเกิด อะไรก็ตามที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายประมาทนะครับ เราจะให้ความคุ้มครอง เขานะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นระเบียบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการจากที่รัฐบาลทำบริหารจัดการหรือว่าฝ่ายบริหารจัดการมาเป็นภาคเอกชนนะครับ
บริหารจัดการ ค่ะ
คิดออกมาแล้วมันทำได้สบายมาก แล้วก็ ค่าเบี้ยประกันต่อหัวเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในระดับที่ ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะฮะระดับที่ต่ำมาก ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตยังไม่ไม่ไม่พูดลงไปในขณะนี้นะครับแต่เรียนว่าเราเป็นการให้ความคุ้มครองนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
หัวละหนึ่งล้านนะฮะ
อืมค่ะแต่ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับนักท่องเที่ยวถ้าหากว่าตัดสินใจมาเที่ยวเมืองไทยก็จะรับการคุ้มครองตรงนี้ด้วยนะคะประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะจากเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยอยากให้ท่านปลัดสะท้อนสักนิดหนึ่งนะคะว่ามันมีผลประโยชน์ต่อเนื่องขนาดไหนกับประเทศเราซึ่งเราทุกคนจึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ต้องช่วยกัน
ครับ ผมดูตัวเลข
ค่ะ
ในเชิงลึกนะครับว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมันมี ความมีผลต่อเนื่องไปยังภาคอื่นๆยังไงนะครับ
อือฮึ
ก็พบว่ามันมีผลแบบค่อนข้างมากมายมหาศาลนะครับวันนี้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ย คิดเป็นประมาณ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
ซึ่งมันใหญ่โตเหลือเกินใหญ่โตมากกว่าภาคเกษตรซึ่งอยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะภาคอุตสาหกรรมประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับอันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆแต่ถ้าเกิดดูในเรื่องของการขับเคลื่อนการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ
ค่ะ
ภาคการท่องเที่ยวในปี ห้าแปด ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่อนข้างมาก
อืม
หนึ่งในสามของอัตราเติบโตของประเทศ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มาจากภาคการท่องเที่ยวนะครับ
อือฮึ
เอ่อเราโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ณ ราคาปัจจุบันนะฮะเป็นของการท่องเที่ยวสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในสามของทั้งหมดนะฮะ
หนึ่งในสามเลย ถือว่าสูงทีเดียวนะคะ
ครับครับ
ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านปลัดอยากจะฝากกับทุกภาคส่วนในสังคมของเรารวมถึงประชาชนด้วยนะคะว่าเราจะมีส่วนช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเพื่อทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเข้มแข็งได้ยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
อืม ผมว่าสิ่ง ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ย จริงๆไม่ใช่สถานที่หรือไม่ใช่ man-made attraction ไม่ใช่ ทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่สิ่งแวดล้อมแต่คือคนไทยนะฮะอันนี้ผมผมผมเรียนคุณอรมาตามตรงว่าคนไทยเนี่ยคือ
อืม
คนที่ต่างชาติอยากมาสัมผัสอยากมารู้จักนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากถึง ประชาชนคนไทยก็คือว่าอยากให้เราทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านที่ดีนะฮะแค่นั้นเองเป็นเจ้าของบ้านที่ดีเป็นยังไงผมว่าท่านก็คงรู้อยู่แล้วเป็นคำพูดง่ายๆนะครับเรามี ความการยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทักทายโอภาปราศัยเราต้อนรับขับสู้นักท่องเที่ยวนะครับเราให้ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยผมว่านี่คือคือนิสัยของคนไทยนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของคนไทยครับ
ค่ะโอ้ต้องขอบพระคุณท่านปลัดอย่างยิ่งเลยนะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ